หนีบเข่าซะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
music เป็นผู้หญิงเดินมาลูกเดินมาเถิบเก้าอี้ไปทางนี้หน่อยเมื่อกี้เขาเลื่อนมา
ฮะ เอาแบบนี้เลยไหม
เลื่อนเก้าอี้หน่อยเอาเลื่อนเก้าอี้
อย่า
เลื่อนเก้าอี้ไปทางนี้เลื่อนเก้าอี้ไปหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
เหมือนผู้ชายยังพี่
ตาตุ๊บนี่กันล่อนมากกันล่อน ไม่จริงใจตอนแหลมมากพูดแบบว่า
ไม่เอา
จะจัดการคุณแม่ให้ได้เลยไม่สนใจคุณลูกหรอก
อะไรนะ
แต่คุณแม่นี่ก็บอกว่าอุ้ยสามีฉันจะยกลูกสาวให้คุณนะคะ มา5 4 3 2
สวรรค์รังสรรค์ทุกสรรพสิ่งไว้งามนัก ขอจงรักษาสุขภาพทั้งกายและใจเรื่อยไป ขอจงอวยพรของท่าน
สมาธิดีๆ
และก็เป็นใจให้ท่านเถิด
ขอบคุณสำหรับพรอันเปี่ยมศรัทธา
เสียงดัง
นั่งลงเถิดตามสบาย
กำลังแสดงให้เพื่อนดูอยู่ตั้งใจหน่อย เต็มที่เลย
กระผมเชื่อว่าคุณหายดีแล้วนะขอรับ
อย่าแซวคนดู
แหม ไข้พวกนี้ก็ไม่ค่อยนานหรอกค่ะ
คำอ้อนวอนของกระผมคงไม่ควรค่าพอจะช่วยสวรรค์เมตตารักษาคุณหญิง แต่กระผมก็สวดอ้อนวอนให้คุณหญิงตลอดมา
แหม ไม่เห็นต้องลำบากเลยนะคะ ฉันก็ไม่ได้คู่ควรอะไรอย่างนั้นหรอก
สุขภาพของคุณหญิงควรคู่ทุกสิ่งนะขอรับ
เสียงดังหน่อยแพง
แต่กระผม ก็พร้อมเสมอจะยกกายใจที่แข็งแรงของกระผมให้เจ็บไข้แทนคุณหญิง หากจะช่วยคุณหญิงให้หายดีได้
คุณน่ะช่างโอบอ้อมอารีเกินคริสตชนคนไหน กรุณาฉันมากจริงๆ เป็นบุญเป็นคุณฉันแท้ๆ
ไม่หรอกครับคุณหญิง ก็ผมยังอยากรับใช้คุณยิ่งกว่านี้
มีเรื่องที่ดิฉันอยากคุยกับคุณตามลำพัง น่าดีใจที่ไม่มีใครมาขวางเราที่นี่
กระผมก็ดีใจไม่แพ้กัน หัวใจชุ่มชื่นนัก ก็ผมเฝ้าภาวนาขอให้ได้มีเวลาอยู่กับคุณหญิง2 ต่อ 2เช่นนี้มานานแล้ว แต่ไม่เคยได้สัมผัสจนวันนี้
ดิฉันไม่รบกวนเวลาคุณมากนักหรอก หวังว่าคุณ จะเปิดใจให้ดิฉัน ไม่ปิด ไม่บังกันนะ
แน่นอนขอรับคุณหญิงก็ผมไม่เคยอยากทำสิ่งใดนอกจากเปิดหัวใจกระผมให้คุณหญิงได้ชมอีกแล้ว แต่ก่อนอื่น กระผมใคร่จะกล่าวว่าการที่กระผมไปเยี่ยมคุณหญิงนั้นกระผมหาได้คิดแต่เรื่องอื่นนอกจากใจที่บริสุทธิ์และใคร่จะอุทิศตนให้คุณหญิงดังที่ผมปรารถนาอย่างยิ่ง
อย่าอธิบายเลยค่ะ
อย่าไปจับเขา
ดิฉันเข้าใจทีเดียว ว่าคุณหวังแต่จะให้ดิฉันพ้นจากบาปกรรมเท่านั้น
จับนิ้วของแอลมีแล้วบีบที่ปลายนิ้ว อย่าเพิ่งดึงออกจับไว้
ไม่ต้องสงสัยเลยขอรับคุณหญิง และกับผมก็เต็มใจอย่างยิ่ง
อุ๊ย คุณจับมือฉันแน่นไปหรือเปล่า
อาจเพราะแรงปรารถนาของกระผมออกแรงเกินไป กระผมไม่เคยต้องการให้คุณหญิงเจ็บเลยแม้แต่น้อย กระผมสาบานได้ กระผมเพียง
วางมือบนเข่า
แล้วมือคุณมาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เพียงลองสัมผัสเนื้อผ้าเท่านั้น ช่างนิ่มเสียจริง
ขอทีเถอะค่ะ พอเถอะ ดิฉันว่าที่
ดี เลื่อนเก้าอี้ห่างตาตุ๊ก ตาตุ๊กขยับตาม
อ๋อ
มือลูบคอเสื้อ
งามแท้ เป็นงามลูกไม้ที่งามนัก เป็นผลงานที่น่าอัศจรรย์ใจ คือผมไม่เคยเห็นสิ่งใดงดงามเท่านี้มาก่อน
จริงค่ะ แต่มาว่าเรื่องของเราดีกว่านะคะ สามีดิฉันมาพูดกับคุณเรื่องยกลูกสาวของท่านให้คุณ โปรดแจ้งให้ดิฉันฟังบ้าง
คุณท่านเคยกล่าวกับผมก็จริงอยู่ แต่อันที่จริงแล้วกระผมขอสารภาพว่า กระผม หวังความสุขในสถานอื่น คุณหญิงขอรับ ความปรารถนาของผมอยู่ที่ผู้อื่นเสียแล้ว
ดิฉันทราบดีค่ะ ว่าคุณไม่ติดในสุขบนดิน หาไม่เจอหรอคะ
ใคร ทำไมมันเล่นย้วยขนาดนี้คู่เนี่ย โอเคอะคัด ทำไมมันจะย้วยตามกันไปทำไมเนี่ย
โอ้โห
ยายนี่ยายเอลมีนี่ก็แบบว่ายายเอลมีนี่ก็ย้วยเหลือเกินให้ท่าเหลือเกินอย่างเงี้ย
เสร็จเลย
ให้ท่ามากอ่ะ
ให้ท่ามากไปไหมอะไรนะต้น
เอลมีนี่กอดอได้อีกนะเนี่ย
ก็รอได้นะอันนี้ก็ตอรอนะตาตุ๊กก็ตอรอเยอะๆ
พี่ตองกรี กรีแดะ กรีแดะ
กรี
ต้นบอกอะไรต้นอยากทำอะไรเมื่อกี้
สลับคู่ครับ
สลับหมายถึง cross gender สลับอีกทีอย่างเงี้ยเหรอสลับบทเหรอ
ให้พี่ต้นให้พี่นันเป็นผู้หญิงบ้าง
ถูกต้องครับ
ให้พี่ต้นเป็น